ร้านข้าวต้มนะคะกับกระเพาะปลาชื่อร้านแม่ปุ อยู่บริเวณแม้นลำลึกซอยห้าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะวันนี้ ฝนไม่ตกนะทุกวันน่ะราชบุรีจะฝนตกตลอดนะคะในช่วงเวลาสามโมงครึ่ง จนกระทั่งห้าโมงครึ่งแต่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะอากาศดีๆป้าทุนดีก็เลยฉวยโอกาสออกมาหาอะไรรับประทานนะคะโดยตั้งใจไว้ว่าเป็นอาหารง่ายๆนะคะ เป็น พวกอาหารจานเดียวอะค่ะขับรถผ่านตรงนี้ก็รู้สึกว่าร้านนี้น่าจะรับประทานได้รับประทานอร่อยนะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ อ่าเอ่อป้าทุนดีก็มาถึงร้านนะคะที่คิดว่าอร่อยสะอาดถูกใจนะป้ามาซื้อเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ เพิ่งจะเห็นเนี่ยวันนี้เขา เขาใช้ชื่อร้านว่าร้านแม่ปุ๊นะอยู่ใกล้ถนน ตรงนี้เรียกถนนอะไรคะ
ถนนแม้นลำลึกครับ
แม้นลำลึกอยู่ข้างปากซอยห้านะคะมีอะไรขายมั่งอะคะ
เอ่อมีกระเพาะปลาครับ
กระเพาะปลาอะไรอีก
กระเพาะปลาเห็ดหอมน้ำแดง
ค่ะ
ข้าวต้มปลานะครับ
ข้าวต้มปลา
อืมข้าวต้มกระเพาะหมู
ค่ะ
ไก่ครับแล้วก็ซี่โครงหมูตุ๋น
ไก่ ซี่โครงหมูตุ๋น
แล้วก็หมูสับ
อะไรนะ
หมูสับครับ
หมูสับ
ขาไก่
ขาไก่
ครับข้าวแห้งมีครับเกาเหลามี
ข้าวแห้งแปลว่าอะไรอ่ะ
ข้าวเอ่อราดกับที่ต้องการทานนะ ยกตัวอย่างข้าวแห้งเอ่อซี่โครงหมูอย่างนี้ฮะ
คือเครื่องปรุงเหมือนกับข้าวต้มแต่เราไม่ใส่น้ำงั้นเหรอ
ใช่ครับเป็นข้าวแห้งแล้วก็มีน้ำซุปให้ครับ
อ๋อเมื่อคราวที่แล้วป้ามาซื้อไปอ่ะคุณก็มีข้าวแห้ง
ครับ
เราสั่งว่าเป็นเมนูรวม
ครับ
แล้วก็มีน้ำน้ำซุปไปแต่พอไปถึงบ้าน
อ๋อนี่ข้าวแห้งรวมนะ
อ่ะเหรอพอไปถึงบ้านป้าก็เทน้ำใส่ข้าวอ่ะ
<laughs>
ก็ยังคิดในใจว่าอุ๊ยมันก็เหมือนข้าวต้มเนี่ยแต่กลิ่นมันใช่เลยนะ
ครับครับ
แล้วเริ่มขายได้กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เอ่อ สิบหกนาฬิกาครับ
ถึง
เอ่อถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
มีวันหยุดไหมคะ
วันอาทิตย์ครับ
อ๋อเหรอ สิบหกถึงยี่สิบ วันอาทิตย์
สิบหก สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับสามทุ่ม
อ๋อ สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม
ถึงสามทุ่มครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ครับผม
อย่างนั้นวันนี้ป้าก็โชคดีสิเนอะมาวันที่คุณเปิดนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวจะสั่งให้กับเพื่อนที่เขาไม่ทานไก่อ่ะควรจะเอาอะไรให้เขาดีอ่ะขี้เกียจโทรไปไปถาม
เอ่อถ้าถ้าเสน่ห์ที่นี่ก็ต้องมีเป็นกระเพาะหมูครับ
กระเพาะหมูและอะไรคะ
กระเพาะหมูทำแบบโบราณนะฮะแล้วก็ ซี่โครงหมูครับ
อ๋อเหรอแล้วราคาราคา
ราคาถ้ามีเป็นกับข้าวอย่างเดียวยี่สิบห้าบาทครับราคาย่อมเยาครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นกับข้าวสองอย่างก็สามสิบห้าบาทครับ
อ๋อค่ะแล้วมาขายนานยังคะเนี่ย
เอ่อขายได้สามปีแล้วครับ
อ๋อเหรอ ทำไมป้าเพิ่ง
แต่เป็นสูตรโบราณฮะ
อาป้าเพิ่งมาซื้อคุณเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่เนาะ
ผมโชคดีครับ
อ๋อเหรอโชคดีจังเลยนะโชคดีทั้งสองฝ่ายป้าก็ได้ทานของอร่อยนะ
ครับ
เออเดี๋ยวป้าจะลง YouTube ให้นะเชิญชวนคนราชบุรีว่าเรามีของอร่อยตั้งหลายหลายอย่างนะ
ขอบคุณครับ
แต่บางทีเนี่ยเราขับผ่านไปผ่านมาไม่เห็นนะ
ครับ
ป้าทุนดีมีเพื่อนนะคะซึ่งเขาก็อาการไม่ค่อยดีอ่ะความแก่บอกว่าเดินงนเงนอ่ะป้าก็ถามเจ้าของร้านว่าคุณมีเมนูแนะนำอะไรช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ เอ่อ มีที่ที่ที่น่าทานฮะข้าวต้มปลาเหรอครับ
ค่ะ
ข้าวต้มปลาเราจะวันต่อวันครับ
ค่ะ
ข้าวต้มปลาเราค่อนข้างสดครับ สดครับ
ค่ะ
แล้วขายหมดวันต่อวันแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือซี่โครงหมูเป็นแบบตุ๋นแบบโบราณครับ
ซี่โครงหมูนี่เราตุ๋นไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับตุ๋นไว้แล้ว
ค่ะ อืม
ไก่ก็ผัดเป็นเป็นแบบโบราณนะฮะ
ค่ะ
หมูหมูสับเราก็ซื้อหมูสันมาบดเองครับ ไม่ได้ซื้อหมูที่ที่ที่สำเร็จรูป
อ๋อค่ะ ค่ะ เอ่อ ป้าทุนดีขอย้ำนะคะว่าภาชนะที่เขาใส่อาหารเนี่ยดูสะอาดนะมีฝาปิดมิดชิดนะคะ แล้วก็วันต่อวัน คือไม่ทำของค้างคืนนะคะดูเป็นคนที่ รักษาความสะอาดมีฝีไม้ลายมือใส่หน้ากากตลอดขณะที่พูดกับป้าเนี่ย แต่ป้าขออนุญาตถอดไม่งั้นจะพูดไม่ชัดนะคะ อ่ะอย่างนั้นป้าขอสั่งเป็น ข้าวต้ม ซี่โครงหมูอีกหนึ่งถุง สังเกตนะคะ เขาก็จะทำ เรียกว่ามืออาชีพอะไม่ใช่ฝีมือสมัครเล่นนะ น่าเสียดายจังเลยป้าไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยเท่าไหร่ ขับรถไปไปมามาเมื่อสักสามเดือนที่แล้วอ่ะก็มาซื้อไปครั้งที่หนึ่ง แล้วก็วันนั้นฝนตกหนัก จำได้ไหมคะ วันที่ฝนตกหนัก
ครับครับ
ก็มาซื้อไปเป็นเป็นครั้งที่ครั้งที่สามมั้งวันนี้เป็นครั้งที่สี่ ค่ะเอาให้สังเกตภาชนะ นะคะภาชนะขาววับ เป็นคนที่เห็นความสำคัญ ของความสะอาดนะ ที่นี่เปิดไม่มีที่ให้นั่งรับประทานใช่ไหมคะ
มีครับมีครับ
มี อืม
มีโต๊ะนั่งตรงนี้
อ๋อป้าก็ไม่เห็นก็มีโต๊ะให้นั่งค่ะแต่เสียวไส้หน่อยนะ เพราะว่าให้นั่งข้างฟุตบาท ให้นั่งบนฟุตบาทค่ะ อันนี้ก็เราอยู่กันแบบไทยๆเนาะ ประเทศไทยอ่ะตรงไหนมีที่ว่างก็ขายอาหารได้ค่ะเขาก็จัดโต๊ะไว้ห่างประมาณโต๊ะละสามเมตรนั่งแค่สองคน รักษากติกาสังคมดีมากเลยอ่ะ แล้วด้านนู้นอะไรอะหนูคะ
นี่เป็นชาม
เป็นอะไรนะ
ชามที่วาง
อ๋อชามจาน
ชามภาชนะครับ
แล้วมีเอ่ออะไรนะ
กล่องใส่
กระเพาะปลาด้วยไม่ใช่เหรอ
มีครับ
เออพี่
ใช่
เดี๋ยวนะ วันนั้นจำได้ว่าป้ามาซื้อเขาบอกว่ามีกระเพาะปลาด้วยนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะสักครู่ค่ะไปถ่ายกระเพาะปลาอุ้ยหม้อเบ้อเร่อเลยหม้อถนัดใจ แล้วถามกันจริงๆนะกระเพาะปลานี่เป็นอะไร
ข้าวต้ม
หมายความว่าที่คุณบอกกระเพาะปลาเพราะว่าราคาเนี้ยมันจะใช้กระเพาะปลาจริงไม่ได้
เอ่อเป็น ครับ แท้ครับแท้รับรองครับ
เหรอแล้ว
เพราะกระเพาะปลาผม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 สั่งจากเยาวราชโดยตรง
เหรอแล้วขายถุงละ
อ่าสามสิบบาทธรรมดาครับ
ทำไมขายถูกจังอะ
ไม่ถูกครับไม่ถูก
เหรอ
ครับ
อ่ะอย่างนั้นป้าลองนะ
ครับลอง
เอาถุงละสามสิบบาทคุณตักให้ป้าเลยหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งถุงค่ะ อ้าวให้ดูภาชนะ นี่เดี๋ยวว่างๆอ่ะป้าคงต้องเอาซึ้ง เอาหม้อ
อันนี้มีข้าว
เอา ยกอีกทีค่ะ ป้าจะต้องเอาเอ่อภาชนะหุงต้มที่บ้านป้ามาฝากร้านนี้ขัดละ
<laughs>
ฝีมือเจ๋งมากเลยใช้อะไรขัดเนี่ย <laughs> นี่ถามแบบแม่บ้านใช้อะไรขัดคะจึงวาววับขนาดเนี้ย
ก็ เอ่อใช้สกอตไบรท์ครับ สาม เอ็ม
แล้ว ใช้สกอตไบรท์
สกอตไบรท์
ตา สาม เอ็ม
นะ สาม เอ็ม
เอ้ยป้าจะได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ยเขาบอกก็สกอตไบรท์ตา
ครับ
สาม เอ็ม
สาม เอ็ม มันจะ
แล้วใช้อะไรเป็นหล่อลื่นนะสบู่ หรือผงซักฟอก
ไม่ใช่สบู่ครับผมผมจะซื้อซื้อน้ำน้ำยาผสมล้างจานจากเอ่อสันติเอ่อปฐมอโศก
อ้าว เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณพูดคำว่าปฐมอโศก
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นสมุนไพร
ปฐมอโศกใหม่สิคุณซื้อน้ำยาล้างจานมาจากไหน
ผสม ผมซื้อน้ำยาล้างจานมาผสมเองครับจากเอ่อปฐมอโศกนครปฐมครับ
เป็นหัวเชื้อเหรอคุณหันไปทางนู้นเพราะว่าแดดมัน
ใช่ครับ
เราย้อนแสงมาผสมเองแล้วเป็นขวดยังไงอะคะ
อ๋อเป็นชุดครับชุดหนึ่งก็ได้ประมาณ ประมาณสามสิบลิตรครับเพราะ
ชุดหนึ่งสามสิบลิตร
ครับเพราะมันไม่
หัวเชื้อมันเท่าไหร่อ่ะหัวเชื้อมันมันความจุเท่าไหร่คะ
เอ่อผสมได้สามสิบลิตรครับ
อ๋อเหรอ
เป็นหัวเชื้อแห้งแล้วก็มาผสมกับน้ำน้ำน้ำเปล่า
เป็นราคาเท่าไหร่ราคา
เอ่อ ร้อยห้าสิบแปดบาทจำไม่ผิด
แล้วเมื่อไหร่คุณจะไปอีกอ่ะ
ก็นานๆไปครั้งครับ
เออเหรอ
ไปครั้งหนึ่งก็จะซื้อมา
ป้าอยากได้มั่งจังเลยอ่ะ
สิบลิตรเลยครับ เพราะว่ามันไม่กัดมือครับมันเป็น
ทำยังไงอ่ะป้าอยากได้มั่งอ่ะป้าขอแบ่งจากคุณได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ครับได้ได้ครับ
ได้ไหมนิดหน่อยนะ
ได้ครับ
สักขวดหนึ่งคุณคิดไปเลยคุณจะเอาเท่าไหร่ก็ได้
ผมจะทำใส่เป็นแกลลอนไว้ครับ
ได้เดี๋ยวป้าขอแบ่งจากคุณแกลลอนหนึ่งนะ
ได้ แต่แต่ที่นี่ไม่มีครับอยู่ที่บ้าน
เมื่อไหร่ได้อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณก็หยุด ป้าต้องมาวันจันทร์เนี่ยใช่ไหม
วันจันทร์ครับวันจันทร์
ได้แล้วคุณจะขายป้าราคาแกลลอนละไม่มีปัญหาใดคุณเรียกไปเลยเท่าที่คุณ
ครับ ครับก็ แกลลอนหนึ่งสามสิบบาทพอครับ
โอเควันจันทร์นะวันจันทร์เราเจอกันนะคะ
ครับครับ
อย่างนั้นวันจันทร์ป้าก็ต้องมาทานข้าวต้มคุณอีกสิเนี่ย
<laughs> ยินดีครับ
นะ ดีใจจังเลยคุณเป็นคนมีอัธยาศัยดี
ครับ
ที่สำคัญสะอาด มีฝีมืออร่อยนะคาดว่าแฟนคลับคงเยอะแล้วสิ
ก็เรื่อยๆครับช่วงนี้ ช่วงนี้เจอปัญหาโควิดก็ก็ชะลอตัวนิดหน่อย
คน อืมค่ะ นะก็ป้าดีใจนะเจอคุณได้กิน อาหารสะอาดอร่อยของคุณเพราะป้าการันตีเพราะการทานครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ละ
ครับ
นะคะ ก็ ค่ะ ก็คงจะ อธิบายมาแค่นี้แล้วนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งค่ะว่าถนนอุดม
อ่าถนนแม้นลำลึก
แม้นลำลึก
ครับ
หน้าซอยห้านะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ป้าทุนดีก็แนะนำอาหารอร่อยนะคะติดตามช่องป้าทุนดีเลยค่ะป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ ค่ะขอบคุณค่ะ รายการอาหารตามนี้นะคะย้ำว่าปิดวันอาทิตย์ ย้ำว่าปิดวันอาทิตย์นะคะขอประทานโทษค่ะขอถ่ายตรงนี้นิดนึง ชื่อร้านแม่ปุ๊นะคะย้ำว่าอยู่แม้นลำลึกซอยห้า ถนนแม้นลำลึกนะคะถ้าคนราชบุรีก็จะเข้าใจนะคะคนที่อื่นก็ลองเปิด Google แล้วกันนะคะเปิด จี พี เอส นะคะ ย้ำว่าปิดวันอาทิตย์ค่ะ